เซอร์ไพรส์รับตรุษจีน พอร์ช ศรัณย์ยอมรับมีลูกแล้ว แม่ของลูกเป็นคนนอกวงการ จากกรณีเพจดังหย่อนคำใบ้ชวนสงสัยว่ามีพระเอกช่องมากสีผันตัวเป็นยูทูบเบอร์มีลูกแล้ว ทำเอาชาวเน็ตคาดเดาไปต่างๆนานา และมีพระเอกช่องมากสีหลายรายถูกโยงรายชื่อเข้าไปเอี่ยวรวมถึงพระเอกดังพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ที่พักหลังไม่ค่อยได้มีผลงานการแสดงออกมาให้เห็น เนื่องจากผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ทำรายการทางช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ล่าสุดพอร์ชออกอีเวนต์รับทรัพย์ตรุษจีน พร้อมเปิดใจเคลียร์ข่าวลือดังกล่าวเป็นครั้งแรก โดยพอร์ช ศรัณย์ยอมรับว่ามีลูกแล้ว รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะหลุด เพราะใช้ชีวิตปกติมากเพื่อนดาราในวงการทุกคนรู้หมด เพราะไปกับลูกตลอด ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดแต่ไม่รู้จะเปิดตัวลูกยังไง มองการมีลูกคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิต ยอมรับว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ แต่พอมีลูกรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น ไม่ปาร์ตี้เหมือนเมื่อก่อน พอเลี้ยงลูกเองแล้วลูกตื่นตั้งแต่ตี 4:30 ทำให้ต้องเข้านอนเร็วลูกชายชื่อน้องโฮม ชื่อจริงเด็กชายเชอพัฒน์ศิริลักษณ์ เพิ่งครบ 9 เดือนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 67 ที่ผ่านมา ส่วนแม่ของน้องเป็นคนนอกวงการ และขอไว้ว่าอย่าเอาเข้ามาเกี่ยวในสื่อด้วย เนื่องจากคอมเมนต์สมัยนี้มีทั้งมุมดีและมุมไม่ดี ซึ่งตนก็เคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของอีกฝ่าย เคยมีช่วงหนึ่งที่ลงรูปลูกรูปแฟนแล้วมีปัญหากันนิดหน่อย หลังจากนั้นไม่ลงเลยจึงแยกชัดเจนเรื่องความเป็นส่วนตัว เวลาอุ้มลูกไปไหนก็จะมีคนเข้ามาทักและก็บอกไปตามตรงว่านี่คือลูกของตน เพราะตนอยู่กับลูกตลอดยอมรับว่าตอนแรกที่รู้ว่ามีลูกคือตื่นเต้น และกังวลว่าจะเลี้ยงไหวไหม อาศัย search Google และถามคุณแม่เลี้ยงลูกแบบฝรั่งพอ 6 เดือนปุ๊บก็ฝึกฝนให้ลูกทานเองให้นอนเอง พยายามที่จะไม่กล่อมนอน ส่วนพอร์ชเองจะไม่ค่อยรับงานละครเพราะต้องใช้เวลาอยู่กับลูก วันไหนออกมาทำงานก็ฝากลูกไว้กับคุณแม่ กรี๊ดลั่นบ้านหลังได้ยินเสียงลูกชายเรียกป๊าป๊าตกลงกับภรรยาแล้วว่า